ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวแวะดูชมแป๊บหนึ่งนะผม ตัวนี้ที่ถ่ายเมื่อคืนตัวนี้จะสวยมากนะตัวนี้ อันนี้เป็นไม้ที่ผสมขึ้นใหม่นะจะสวยมาก กลีบดอกไม่ต้องห่วงเรื่องความสวย ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับผมคุณพี่ส่งให้คุณพี่พรุ่งนี้นะของต้นนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ทำใหม่เช่นกัน อันนี้ก็สวยคนละแบบตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นไม้เสียบยอดสดนะพี่ แต่ไม่เป็นไรหรอกห่อได้คงไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรหรอกตัวนี้ด้วยตัวหนึ่งแล้วก็อีกบางคนต้นนี้ไปด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ม่วงต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของ อันนี้80 บาทนะม่วงต้นนี้เดี๋ยวต้องหาคู่ใส่เพื่อเนื่องจากดูถูกหน่อยถ้าต้นเดียวจะแพงเพราะมีค่าส่ง อันนี้ไม้ทำใหม่ก็เดี๋ยว คอยดูว่าบ้านน่าจะสวยไหมนะดูก่อนว่าจะสวยไหมอันนี้เอาไว้ให้ดู ก็มีที่ทำใหม่แล้วก็ที่ไม้เก่าๆก็มีอันนี้จะเป็นบัวชมพูเป็นไม้เก่าๆตัวนี้ก็ทำใหม่นะอันนี้สีออกมาหวานดี หวานดี อันนี้เป็นปทุมมาต้นเล็กมาถ่ายดูอันนี้เป็นขาว แล้วก็อันนั้นก็เหลืองต้นที่ขี้เหร่ โอเคนะเช้านี้มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเผื่อมีอะไรมานำเสนอก็ ค่อยว่ากันค่อยมาติดตามชมกันแล้วกันครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เข้าเยี่ยมชม เดี๋ยวต้องมาทำงานแล้วครับผมจะเริ่มสายแล้วสายมากลืมดูเวลาครับผมขอบคุณสวัสดีครับ